ไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
คุณแม่ อย่าไล่หนูเลยนะคะ หนูขอร้อง
เพราะแก ทำให้ลูกชายฉันต้องจากไป การแพ้ท้องของแกถ้าลูกชายฉันไม่ไปซื้อของที่แกอยากกินมาให้ก็คงไม่ต้องประสบอุบัติเหตุแบบนี้ไปออกไป
แต่ลูกในท้องของหนู คือหลานของคุณแม่นะคะ
คุณแม่คะ หนูก็ท้องค่ะได้สองเดือนแล้ว
ลูกในท้องของแกฉันไม่รับเป็นหลานเพราะฉันไม่รู้ว่าแกไปท้องกับใครหรือเปล่า
คุณแม่ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ หนูมีแค่พี่แบ๊คคนเดียวนะคะ
ฉันไม่เชื่อ เด็กในท้องอาจจะเป็นลูกของคนอื่นก็ได้ไปออกไป
งั้น หนูลานะคะคุณแม่
มันไปแล้วค่ะคุณแม่ เราเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ
ไปลูก
ไปค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ คุณแม่อย่าจับแรงนะคะ เดี๋ยวหลานจะดิ้น
ขอแม่จับอีกหน่อยไม่ได้เหรอลูกแม่คิดถึงหลาน
ไม่ได้ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูไปชงโอวัลตินให้นะคะ
ก็ได้ลูกขอบใจมากนะที่ดูแลแม่มาตลอดห้าเดือน
ค่ะคุณแม่ รอสักครู่นะคะ โอวัลตินได้แล้วค่ะคุณแม่
ขอบใจจ้ะลูก
คุณแม่คะ
ว่าไงลูก
เมื่อไหร่คุณแม่จะยกมรดกให้หนูล่ะคะ
เออ ตอนนี้แม่ยังไม่พร้อมเลยลูก รอให้แม่อุ้มหลานก่อนได้ไหม
ก็ได้ค่ะ คุณแม่
เอ๊ะบีม เมื่อไหร่หนูจะคลอดล่ะลูก นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว ให้แม่โทรตามหมอให้ดีไหม
เออ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูไปหาหมอที่โรงพยาบาลเองค่ะ งั้นหนูไปเลยนะคะ
ไปไหวเหรอลูก โทรตามหมอให้มาตรวจที่บ้านน่าจะดีกว่านะลูก
เออ ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปเองดีกว่า
ไม่เป็นไร ให้หมอมาดีกว่า เดี๋ยวแม่โทรตามหมอให้ บีม โทรศัพท์แม่อยู่ที่โต๊ะ พาแม่ไปหน่อย บีม
อยู่ดีไม่ว่าดี
ว้าย โอ๊ย ตาเรากลับมามองเห็นแล้วเหรอเนี่ย
คุณแม่ ฟื้นแล้วเหรอคะ
ใช่ลูก เอ๊ะ นี่แม่หลับไปนานแค่ไหนเนี่ย
ห้าวันได้แล้วค่ะ
ห้าวันก็แสดงว่าหนูคลอดแล้วนะสิลูก
เออ ค่ะ
แล้วหลานแม่อยู่ไหน แม่อยากอุ้มหลาน
อยู่ในเปลข้างนอกค่ะคุณแม่ ถ้าตื่นเดี๋ยวหนูไปอุ้มมาให้นะคะ
ได้ลูกได้
ถ้างั้นหนูไปชงโอวัลตินให้นะคะ
จ้าลูก อุ้ยหลานย่าร้องใหญ่เลย อะไรกันเนี่ย
นี่ฉันต้องทนอีกนานเท่าไหร่เนี่ยถึงจะได้รับมรดก คุณแม่ มาได้ไงคะเนี่ย
เออ พอดีแม่ได้กินโอวัลตินแม่ก็เลยเดินตามมา
อ๋อ หนูชงเสร็จแล้วค่ะ
เออ เสียดายจังเลยเนาะ
เสียดายอะไรคะคุณแม่
เสียดายที่ตาแม่มองไม่เห็นเลยไม่มีโอกาสได้ดูการชงโอวัลตินของหนู
ก็ชงปกติค่ะแต่ถ้าพิเศษ ก็คงอยู่ที่ความใส่ใจของหนู หนูรักคุณแม่ค่ะ หนูก็จะใช้อันนี้ชงให้ บางวันนะคะ หนูก็ใช้อันนี้ชงให้ค่ะ
นี่ตลอดเกือบสองปีที่ผ่านมา หนูชงให้แม่แบบนี้ตลอดเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ แต่ถ้าวันไหนหนูรักคุณแม่แบบสุดๆนะคะ หนูก็จะใช้อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ
รองเท้าส้นสูงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ คุณแม่มองเห็นเหรอคะ
ใช่ ฉันมองเห็น แต่สิ่งที่ฉันมองไม่เห็นก็คือความเลวของเธอ
คุณแม่หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษ
รปภรปภรปภ ออม แม่ขอโทษ พาหลานกลับมาหาแม่นะลูก
คุณดา
เสียงเด็กที่ไหนน่ะ หรือว่าเราคิดไปเอง
จุนดา คุณดา หน้าตัวไหนครับ
เด็กที่ไหนเนี่ย หนูเป็นลูกใครครับ ทำไมหน้าตาเหมือนแบ็คจัง หนูเป็นลูกใครลูก
ลูกหนูเองค่ะ คุณแม่ เด็กที่คุณแม่อุ้มอยู่ คือหลานของคุณแม่ค่ะ
หลานย่า
ชื่ออามี่ค่ะ
ย่าขอโทษนะอามี่ ออมแม่ขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่